หลายคนอาจไม่รู้ว่ามวลกล้ามเนื้อของเรามีการสลายตัวตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นมวลกล้ามเนื้อจะสลายตัวเร็วกว่าการสร้างใหม่ ส่งผลให้เกิดภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยลง อาการเหล่านี้ทำให้เกิดความอ่อนแรงการทรงตัวไม่ดี และเพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้ม ดังนั้นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อจึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ เรามีทางออกแพลนท์โปรตีน HMB Plus ที่มี HMB ซึ่งเป็นสารสำคัญในการเสริมสร้างและชะลอการสลายของกล้ามเนื้อ HMB หรือเบต้าไฮดรอกซีเบต้าเมทิลบิวไทเรตช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ และรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเมื่อร่างกายมี HMB เพียงพอจะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและฟื้นตัวได้เร็วขึ้น การบริโภค HMB ในปริมาณที่เหมาะสม หรือ 1.5 กรัมต่อวัน จะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อได้ โดยไม่ต้องรับประทานอาหารในปริมาณมากเกินไป การเลือกแพลนท์โปรตีน HMB Plus เป็นทางเลือกที่สะดวก และมีประสิทธิภาพช่วยให้ได้รับ HMB ในปริมาณที่ครบถ้วนทุกวัน เพื่อเสริมสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อกล้ามเนื้ออย่างมีประสิทธิภาพ ให้คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า อายุไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป เลือกแพลนท์โปรตีน HMB Plus เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงในทุกๆวัน ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เลือกแพลนท์โปรตีน HMB Plus ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเป็นประจำ และคุณต้องการเสริมความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ ชะลอความแก่ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับ